สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับป้าจุ๊บ ชาแนลนะคะ เราจะมาดูวิธีทำอย่างไรให้ทานเงาะได้อย่างปลอดภัยกันนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเงาะที่ป้าจุ๊บซื้อมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ เงาะ ที่ชาวสวนเขาทำออกมาให้เราทานกันเนาะ มันก็จะมีแต่สารเคมีเนาะ อันนี้ซื้อมาแล้วเราอยากทานให้ปลอดภัยแบบให้ปลอดสารนะคะ ก็เอา มาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สัก10นาที15นาที แล้วก็ซาวขึ้นใส่ตะกร้า นะคะเพื่อนๆ จะได้ปลอดสารพิษปลอด ทุกอย่างแหละที่ชาวสวนเขาฉีดป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแมลงเนาะ อันเนี้ยก็ จะเป็น เคล็ดลับเล็กๆ เคล็ดที่ไม่ลับ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะทำอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าก็ลองทำดูนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะ มัน ไม่ได้ยุ่งยากตรงไหน ถ้าเราซื้อมาแล้วเราอยากกินแบบ ไม่ต้องกังวลนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้แช่น้ำเอาน้ำใส่ให้ท่วมเลยนะคะ ก็ เสร็จแล้วได้เวลาที่เรากะไว้ว่าสัก10นาที15นาทีเราก็ซาว ใส่ตะกร้าเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยแบบเนี้ย ทิ้งใส่ตะกร้าแบบนี้เลย แล้วก็พักสะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอามาทานได้อย่างสบายใจนะคะเพื่อนๆ ก็เราจะได้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีสารพิษหรือไม่มี ก็ทำอย่างนี้ทุกครั้งค่ะ เพราะว่าป้าจุ๊ทำงานอยู่กับคุณหมอท่านบอกวิธี อะไรหลายๆอย่างให้เรารู้เยอะแยะเคล็ดลับ นะคะ แต่ว่าส่วนมากป้าก็ไม่ค่อยได้จำอะเนาะ เมื่อก่อนไม่ได้ทำ YouTube ก็ปล่อยไปหมด อันไหนที่พอหันมาทำ YouTube เออเนาะ เราก็อยาก จะแบ่งปันไอ้ที่เรารู้จักคุณหมอท่านนะ เพื่อให้คนอื่น ได้รับรู้เอาไปปฏิบัติตาม เผื่อมัน จะเป็นแนวทางทำให้ทุกคนได้แบบมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ แบบเนี้ย อันเนี้ย ความไม่พร้อมของป้าเนาะ แต่ว่าก็อยากทำอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ